สวัสดีค่ะพี่น้องหลังจากที่มาจากหน้าแล้วกะสิมาเฮ็ดเมนูกินแลงพร้อมเพียงเฮียงหน้ากันเด้อค่ะเด้อ นี่ก็คือแกงหยวกกล้วยใส่ไก่บ้าน ไก่บ้านก็ให้ความอนุเคราะห์โดยตาโดยหนึ่งโต พริกแกงก็เตรียมไว้แล้ว หยวกกล้วยนี่กะคุณยายจะไม่กล้าแบกมาอาญะอาญะเขาเจอว่าสิไปหาเราอยู่เฮือน มาหอนเฮือนปุ๊บเราแบกมาเลย แล้วก็มาปาดซอยกันกับลูกชายเราแกงใส่บักพร้าวกะทิ บ่แม่นบักพร้าวกล่องเด้อค่ะเด้อบักพร้าวหน่วยขูดเองอันนี้เองแต่เวลาเตรียมเครื่องโดนเติบเพราะว่า สิถ่ายตั้งแต่ตอนละมาแหละตอนเราเฮ็ดพอดีฝนตก ฝนตกแห้งเติบน้อยหนึ่งหนทางจืดเสือแสะเลย มาได้บ่น้อยคุณแม่แตกมันแล้ว ตามเครื่องแกงไว้เรียบร้อยแล้วสาวเจยตามใส่หอมแดง อุ๊ยตายอ้าวบ่เป็นหยังธรรมดาแหละอ้าวใส่ ก็มีรุดใหม่รุดมือมันมืนมันมอนเนาะต้องใส่ล้างถ้วยบ่หล่อน <laughs> พริกแห้งหอมแดง กระเทียมสองงีมข่าตะไคร้ใบมะกรูด ปลาทูเค็มตอนนี้ก็ ล้วนพริกแกงก่อนในกะทิ หอมเนาะหอมปลาทูเค็มหอมไอ้เครื่องแกงไหม เสียงฝาห่อ ดีนะที่ตัดผมให้ตาทองแล้วก่อนหมู่ตอนแรกว่าสิตัดตั้ง3 คน ตัดแล้วปุ๊บฝนตกปั๊บ แล้วก็ได้มาเฮ็ดไอ้ หยวกมาตัดหยวก จืดน้อยๆจืดจื้อยืยะ ผดหอมๆน่ะไก่ ไปล้วน ครับ เครื่องแกง
เฮ็ดแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับ อุปกรณ์การใส่ก็
ใส่หม้อนี่แหละ
หม้อนี่แหละครับ
<laughs> แกงใส่กระทะกันแล้วแต่คันน้ำบ่ล้น
ทิ้งไว้
สักพักหนึ่งคือหอมแท้เปิดเบิ่ง คันใส่ขมิ้นน้ำหนาคือสีเหลืองอีเหเนาะ โอ้หอมหอม
อู้หอมอีหลีว่ะ
เบิดหมออีกตีนอนนี่
ครับ
ยายโอ้ยายเรากินไก่บ่ได้กินได้แต่น้ำ <laughs> เดือดละวะ เดือดแล้วอีดี เดือดโพดดอก แต่หยวกบัดนี้อีหลีไม่ออกเลยขาวปั้นหยวกกล้วย เอาลงไปก่อนปิดฝาหม้อ สูตรสาวเจยจังค่อยใส่หางกะทิที่หลัง พอ หอมให้มันหอมก่อน ล้วนได้ทีแล้ว หอมหอมหอมใส่หางกะทิบัดนี้ ว้า อุ้ยพอดีเหลืองอีเหเลย งามเลย แล้วก็ปิดฝาไว้เพิ่นถ่ายอยู่นี่เด้อเดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งรถใหญ่เลือดแป๊บหนึง
ครับ
อุ้ยฝนตกมาแต่พอจืนๆซื่อๆน้ำบ่ลวงบ่หาด โอ้ย นี่ที่ขนาดสาวเจยยังยางยากยายจะไม่กล้าแล้วสิบ่ยางยากจะได้ บางเทื่อฝนตกบ่ได้นี่ มาหาสาวเจยจังสิ เออ เหลือต้นแล้วยางอย่าแล้วหลุมเนาะ จอดอยู่นี่พามพามพาม พาด ฮึบ่ได้ยินเสียงสาวเจยฮ่าฮ่าฮ่ามาเลย <laughs> โอ้ โอ้ ยายจะไม่กล้านี่นะรถลูกสาวเจ้า โอ้มาแสดงความยินดีนำเพิ่น นำน้องเคืองก็จังว่าเลยเนาะค่ะพี่น้องนี่อุ้ย ฮอว่าฮอเหตุงานเก็บเงินมาทั้งชีวิตเนาะเพื่อมาต่อแข่งต่อขา เพื่อสิเหตุงานอันนี้ ฮะ เอองานส่งของอ่ะแหละก็ จังสี่แหละดีแล้ว ออกสุด270,000ฮอว่าเก็บเงินมาทั้งชีวิตฮอว่า แต่ก็ต้องไปหามาโปะใส่ใหม่อีก ดีละแหละดีกว่านี่จังสีจังสีแหละจังมันบ่เปียก เห็นฮอขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของกับไปตะเลือตุ่นเลยล่ะว่าหมู่เฮาไปหาเห็ดกับสวนกันกับทานอยู่ ไอ้สามีน้องคืง โอ้งามงามดีใจน้ำเด้อ มาขำมาคูน ให้มันสินค้าหลายๆได้ส่งหลายๆบ่ทันได้ผูกให้เขาอยู่ เขาเจยบ่ทันไปมาตลอดปลอดภัยแต่กี่เป็นเล็กเดี๋ยวนี้เป็นโลดแล้ว ไปตะวันตกตะวันออก ทิศเหนือทิศใต้ตลอดปลอดภัย ออกพ่อปูก็บอกเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็สิคุ้มครองน้ำคุ้มน้ำเดียงปกปักรักสมรักษา โอ้งามงามงามสีนี่ ถ้าเจอกระยักได้อยู่ได้สีนี่สีขาวผ้าไปเขาโขกเขาปลาเขาเดียวกันมุนอุยปุย
<laughs> ใหญ่เขาว่าอันนี้นะเว้ย
เออ จะไปกี่เขาก็คอยได้บอไปกี่เขาก็คอยในเด้อ
ไปกินได้ที่เป็นนาง
เออค่อยค่อยค่อยๆย่างเด้อ
จ้า
ขนาดค่อยค่อยย่างมึงที่หลัก
เออ
<laughs> คอยย่างเกือบหมื่น
ยายก็ว่าอันนี้ดอกก็ลูกสาวฮออยากเอามาทำงานเนาะ
เออบ่ได้ ต้น แมนแมนแมนจังหวะแหละ
เออยายก็บ่มีหยังหรอก
มาต่อแข่งต่อขาเนาะของลูกสาว
ก็ได้ บ่มันอยากไปส่งของมันว่ามันลำบากเงินหอเก็บมาไว้
ลำบากอีหลีว่ะ
<laughs> หอว่า
เออ
ผัวกับเมียเก็บมาไว้แต่ไปพวกมาเนาะก็เลย
เออไปตั้งหลายปีก็ได้ซ้ำนี่แหละเออแมน
ว่าอยาก มาอยู่เฮือน เดี๋ยว อยากมาอยู่เฮือนพัดเอาอันนี้
ไปหางานได้ งานในบ้านได้ก็เลยอันนี้ได้เฮ็ดได้
ว่าจะให้ขายของขายของก็ ให้ผัวก็ไปทำงาน
น้ำมันขึ้น
ว่าเอาเงินไปขายของขายของไปยัง
แมนอันนี้เขามีเปอร์เซ็นต์น้ำมันให้นำบ่แม่นติ
บ่หูเลย
เออส่งของเขามีเปอร์เซ็นต์น้ำมันให้นำได้ค่ะอันนี้ก็ดีอยู่แบบว่า ได้เฮ็ดงานนำบ้านนอกเฮา
ฮะ200,000 จับอันนี้นะเขาสิ
ฮะที่หยัง
เงินสดว่ะเงินห่อมา
เขาเฮ็ดหยังกินหมูกระทะนะกินโลดกินโลดข่อยย่านข่อยกินแกงไก่บ่ได้โอ้เขาเฮ็ดประกันหยังให้เรียบร้อยเรียบเลยแล้วนี่แหละบ่
ห่อเฮ็ดก่อนห่อไว้ เขาเฮ็ดประกันให้เขาว่าประกันเลย
ได้ไปกิน บ่ได้ไปกินหมูกระทะน้ำเพิ่นดอกแสดงความยินดีเดี๋ยวสิเอาอันนี้
เออ
นี่แหละงามงามงาม
ก็ห่อสิมีหลายมาแล้วเก็บมา
บ้านๆเด้อค่ะพี่น้องเบิ่ง ตอนแรงแล้ว ไอ้ทีล่ะสุกล่ะปรุงรส ปุ๋ยยูเรียอีกแล้ว สูตร15 15 16แสบสั่งมัน ผักอีตูดี เด็ดแล้วล้างแล้วโผลงไป เย่เล่ไม่ออกมาเด้อพี่น้องเอาถ้วยมาตักเอาแกง หยวกกล้วยใส่ไก่บ้านเด้อโอ้ยกินหอดสมัยหน้าบ้านเด้ งานแต่กี้นี่ ก็ได้กินเก่งหยวกใส่ไก่บ้านนี่สุดยอดอู้จวดนี่หยังอ่ะ
ครับ แบ่งปันบ้าง
โดยมาเด้อกินข้าวแต่เว้น ตะโดย
ไป
เตะมาล่ะมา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 
เอ้ยคนนั้นเขาบ่ได้มาบ่
ผลสิมาห้ามเขากินหมูกระทะ
โอ้
เดี๋ยวยายเลิศสิมาอยู่แล้วคือหอดคอย ไหน
ใกล้
ไหน อุ้ยตาทอง
ชั่วมาก
มาส่งตาทองมาส่งมีหยัง
บอกเราก็สิมากินก่อนออกก่อนสิไปก็ได้
ที่ ที่ มามามา
ไปอากาศ
พี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง
มื้อนี้ได้เอิ้นเล่า ดีใจเล่าใส่เสือกับพิษทาง
คือกันบ่พี่น้อง
นี่
ยังว่า
ช่องชัดเจอ
เรา
เสือสาวเจย
ก็จะเป็นสิ
ปลื้ม
คือกันบ่ใส่เลย
อั
เราปลื้มใจแห้ง
นนี้พอดีกล่องหนา
ลูกเนาะ
เราปลื้มใจแห้งเรา
อุ้ย
เสือเราใส่มาบักย่างดี
YouTube อยู่ข้างหลัง
โอ้ย
บ่เผา
บ่เผา
สาวเจย
บ่เผา
สาวเจย
กูกำลังว่าได้กินแล้วกูถ่วงก่อน
มาเลยเผามาเลย
อุ้ยบ่เผา
เผาแห้งสาวเจยเผาเมื่อกี้เขาเลยเผาเลย
ใส่เสื้อพี่ทาง
บ่เผา
ไม่ใช่เสือพี่ดา
ให้หรือว่าปีนดูออก
รักใส่เสือไผต่อใส่เสือไผได้นี่
นะ
จักได้เสืออีหลีคือเสือตาทอง
เออแม่นอยู่สองคนใกล้ดิบใส่ได้นะขั้น
เออ
พอตาทองใส่บ่ได้ดอกพอตาทองหน่อย
โอ้ยผ่า
พี่น้องเอ้ย
คนหน่อย
ผ่ายังค่ะ
เผาร้ายเผายากคัก
มา
เอายังคักเลยใส่ลงทางเลย
ไปลุกไปเปลี่ยนใหม่ก่อน
อ๋อไม่ต้องเปลี่ยนดอกอุ้ย
มาพร้อมแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ
สวัสดีค่ะ
เราไปเปลี่ยนแล้ววันหนึ่ง ที่เขาแก้ไกล
เผานะ
แต่อยู่ มือนี่
ถึงบ่
เป็นวันเกิด
ข้าวแกงหยวก
ตาทองนำ เดี๋ยวกินหน่อยๆได้ตาทอง
บ้านนี้น้อยมันเมียตักให้สองจานโอ้เต็มจาน
บ่เป็นยา
ไปมาจิ้นล้น
ตัวใหญ่นี่แหละใส่ดูกใหญ่
ตัวน้อยมาใส่น้ำจิ้ม
จำไปทั่ว
จักแล้วเพิ่นสิว่า
บ่จำเลยจำน้ำเพิ่น
ถ้าบุญไปไหน
เด้อ นี่เฮงๆเห็นบ่ตัดผมได้แต่ตาทองบ่ทันได้ตัดยายจะไปกาไอ้บิดบ่ได้ตัด
หนึ่งคนยัง มันเงินเสา
1 2 3 4 4หัว
อะไรอุ้ย
กับ
บ่ได้แล้วง่ายเลย
แม่เสือแม่เพื่อนว่าสิตัดบ่ได้ตัดผมมาหักมา
พี่ตาล่อเขาพรรษา
ตัดรอกเขาพรรษา นะ
เชื่อลูกค่ะ
กินยังผู้เขากินเขาก็พาดีกุ้งเรียบร้อยแล้วมากกันซะนะ พอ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  นะ
ให้ไปเลยกลุ่ม
นี่พาดีกุ้งใส่หมาล่า
กินเอาเลย
เขาจะเข้ามาดี
มาเขามาเจอ
วายเขาพอเขาบ่ถอย
แม่ก็ว่าเอาแต่นี่บ่เอาเขา
มาเจอลูกเขามา
แม่เอาแต่กลับแม่บ่เอาเขา
โอ้ยสิเขาไปกินน้ำ
นี่
ก็อยากกินตอนน้
มามันกัน
มาเขาว่า
เขามา
มึงนั่นพอโดดทั้งผุน เบิ่งเฮาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตะโดยในเขา พี่น้อง นี่อยู่น้ำตาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าอย่าพึ่งเด้อ เดี๋ยวก่อนสิซุ่ม
ไป เผาได้หายตากินน้ำ
เบิ่ง จักเผาจักพังจักกินจักหยุม เผาไปเป่าเค้กวันเกิดตาทอง
ปื้มแล้วปื้ม
เออเราปื้มยังว่ามือสันวันดี
เจริญดีลูกสาว
มีหยังสิให้วันเกิดตาทองแน่
บ่มีแล้วมีแต่น้ำใจ
โอ้ยบ่แม่นต้องมีหยังผูกโบ
เออมีให้เล่าแน่คือว่ามื้อหนึงบ่ให้เล่า บ่ให้เล่าใช้รถแหมใช้รถให้เราขี่
เออ
มามามาพี่น้องมาเจ๊
กินกินกิน
ใส่ละอยู่ใส่ละ
ว่าน้ำจิ้วว่าเนี่ยจังซี่
หน่วยตาเบาตา
เห็นเขาเห็ดบ่นี่
ทางซ้าย
เห็นไอ้เห็นนี่ยัง ให้
โอ้ย
เล็บกูเล็บ
เบื่อไปหมดแล้วเด้อพี่น้อง
กูเป็นมือขาก็เจ็บ ลูกก็
ร้อนบ่ได้ล้างกัน
ค่อยๆย่างค่อยๆไปค่อยมาเด้อบอกอันนี้มันมืน
แกล้ง
ฝนมันตก
แกล้งเด็กกูเลย
ซื้อมาให้นี่เนาะ
เก่งเฮ็ดใหญ่อะนะ
นี่น้อย
ใหญ่หน่อย มาแซ่บๆๆๆเบิ่งแล้วเจย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เขาพูดจานเลยบัดนี้
ไอ้บอกกิน
ข้างครัวก็ได้ดอกเอาไว้นี่แหละเอาไว้นี่แหละเอาไว้นี่แหละสิกินเองอย่านิ่ง
บ่ให้พ่อ
กินเก่งหยวกก่อน
กินเบาๆหน่อยจังน้อยไปกินหมูกระทะ
เมียนอยู่
ก็แล้ว
พอดีเร็วๆคำพอดี
มาถึงไปกินหมูกระทะก่อนอยากกินหมูกระทะ กินแกงไก่บ่ได้
กินแกงไก่ไปเลย
ไปสิไปหามันเกิดแล้วห้องบ่
บ่
แกงอันนี้ก็ เล็กก็ถือกินไปอย่างหนึ่งเนาะมันถือกินใหม่เนาะ
ให้เพิ่น กิน
หอมไปหน่อยหนึ่ง
ใน
แต่ก่อนนี้บ่เลย
ครอบครัวญาติพี่น้อง
กินใหม่นะ
นะคุณลุง
เออกินขี้เหล็กกินใหม่อยู่แกงใหม่อยู่
เนาะ
กินมันนั่น
กินใหม่เมื่อวานเราใส่ฟืนแกง
บ่โดยแต่สิเฮ็ดตุมื้อเลยแต่ก่อน
อันนี้บ่ไปกินในกันสิ
เนี่ย
แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็ก
โอ้นั่นแหละ
แต่วันเกิด
แม่บ่โดยเฮ็ดกินตุมื้อ
เราเจอกันยัง
มากิน
กินในกัน ก็หลายก็กินในกันแต่ว่า ก็ยังให้กำลังใจ
นั่นให้กำลังใจ
แต่ไปบ่มีไผได้กินจ้าคน แต่แม่นี่ได้น้ำโคก
ไปจ้ะ เอาไปไปหยวก
มันเกิดตาท้องตาท้องใส่กินเอ็มร้อยตัวจะนอนรับบ่ แล้วว่าแพงนำโคก เอ็มร้อยเลย
สุเล็ก
เออสุเล็ก
เอาคาราบาวบ่
อืม กินทุเรียน กินน้ำกินทุเรียนนะ
อืม
ได้ยินบ่แม่บอก
แม่ให้ไปกิน
สุเล็ก
ทุเรียนครับ
สุเล็กก็คือเอ็มลอยกับโซดา
ไปเบิ่งญาติพี่น้องหลายบ่ น้องบ่ทันเห็นญาติพี่น้องใหญ่เด้ แต่บ่ยังเต็มเมือง
แม่มีหนาคนหนึ่งอ่ะก็อาจจะจำได้นะ
โอ้ย เออ หลายค่ะ ไปตาอุ่นใจอยู่ดอก
ม่วนๆพี่น้องทีมงานนี่ม่วนอีหลี
เออจากพี่น้อง จากพี่น้องหลายอุ่นใจ ฮึ่มๆ
ต่างคนต่างทำมาหากินเป็นเรื่อยๆเด้อ
อืม
เอาบ่
อืม ไอ้เห็นอันนี้อยู่
โอ้กินกับไปกิน
แล้วสิไปปิ่ง
ปีกน้ำเขาเนี่ยเหรอเนาะ
โอ้ยปิ่งแล้วก็สิกินซ้ำใด
เดี๋ยวเราบ่กินไปไหน
อืม
บ่ปิ้งนำหมู่เขาเจ้า
บ่กิน
คันคนหลายบ่เข้าเลย
อืมแล้วว่า
ก็บ่กินเขาเลย
น่ะ
อาหารเขาใจเนี่ยใจเจ๋ ทีมงานใส่
คนกินก็กินแต่หมู่เฮา เขา
อีหลีคือ
แล้วก็จะหาไปทำนะเขา
เขากินออกแล้วก็ไปเลย
เป็นยาไปน้ำตานะ
เอาไปกิน
แม่ เขาครับเขามาไปนำ
บ่ได้ไปครับพี่
มาพร้อมกันราคาออกไปนำกันไปตัวไปก่อนก็ได้ ไปเป็นในขวดของกัน
เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดอยู่ไสก็ตามบ่ได้เขากินนำหมู่เขาดอก
3ทุ่ม อุ้ย
คันอยากก็ให้เขาเฮ็ดมาให้เอา
2 ทุ่มเดี๋ยวพ่อไปรับ
ก็
คนใส่น้ำมาเลย
สองถูก
คนใส่น้ำมาเลย
ใส่พริกใส่เกลือมาหมด
2 ทุ่มก็พอแล้ว
เรียบร้อย
บ่เห็นมีบา
ตอนนั้นมันดึก
กินบ่ซั่น
อืม
ว่า
คือ
ก็ไม่ยังเรียนโทรศัพท์เลย
นี่รักมีตัวคือกันบ่
บ่คืออยู่เฮือนเราเจอเนาะเออเราหยาเราอย่างเองเลย
บ่คืออยู่ อิ่มเลยกินเลย
อืม อิ่มไปก่อนเลย
จะเอาแบบไหน
อยากกินหมูกระทะด้วย
หมูกระทะกันยังบ่
บ่โดยบ่อยากเลยบ่โดยกินหลายกว่าหมู่
ปานใดวะ
คือตัวจะสอบ
แล้วปลาของซื้อหมูเจ้าของ
แต่ของเว้นเขากินคือกันยังบ่เข้ากัน
ก็รอแต่ย่างหมูก็ขี่มอไซค์ไปหา
เขากินน้ำอันนี้มันจะกิน
กินแต่เสริมเอง
น้ำสมณะ เขาเอิ่นบ่สั่นบ่
น้ำปานะ
โอ้น้ำปะนะ น้ำสมณะ
ก็หูมันแปลว่า
แซ่บๆใส่หยวก
อืม
ใส่ปุ๋ยยูเรียน้อยโพด
เรื่องยุ้ยเก่งก็เลยบ่ไปโรงเรียนมันเอามาเรื่อยมาเรื่อยสะดวกเนาะ
ขาพอด้วยยำหยาง
ใส่ปุ๋ยยูเรียน้อยโพด
ผู้สิงามคือกันเนาะ
เมื่อกี้ล่ะขาพอด้วยยำหยางแห้ง
แล้วสองเขาหน่อยก็ไปก็ว่ามันก็กินไปแต่ก็บ่ได้กินให้เขาก็เลยบ่อยากไปนะ ไปบ่ได้กิน นั่นหมู่เขามันกินบ่เปลี่ยนนะ
ปุ๋ยยูเรียมันนี่หอบต้องเป็นขู่เลย
ใส่หวานเป็นถุง ใส่หวานคือหวานปุ๋ย
อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว
นี่เหรอ
โอ้ยได้ว่างหาใกล้นะ
กินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปไหน
งานใกล้เผากินแล้วปะ
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันเด้อค่ะพี่น้องจะได้ไปต่อ ออกงานอีเวนต์พอจบคลิปกินข้าวแรงกับอัน แกงไก่ใส่หยวกกล้วยเนาะค่ะเนาะไว้เพียงเท่านี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
จุ
สู้เยี่ยมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
จ้า เขาคือหอดใหญ่อยู่จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บรักนะ
เออ บ่คือเพิ่นบอกกับลูกชายเพิ่นว่าจุ๊บจุ๊บไปหาเห็ด ถ้าเจอแล้วนางเบิ่งแล้วหัวเติมหัวเติมอยู่ เพิ่นมีการสั่งกันไปหาเห็ด
มืออื่นไปทางไหน
มื้ออื่นนะไปนำทางนี่แหละ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
อุ้ย
เก่งด้วย
เป่าเลยเป่า
บรรยากาศในเฮือนยายจำกะ
นี่ก็แม่
อะไร
โอ้ยหอนเลยนะ
ลูกชายข่อย
กูอยากไปก่อน
โอ้ยก็ว่าจะจังไหนนี่
ยิบจานเด็ก
มาต้องมาเปิดดอกน้ำเบิด น้ำมันไหลมาท่านน้ำมันไหลมาท่านมือสาวค่อยกิน
อีพ่อเนี่ย
พอมือสาวค่อยอาบ
สองมือไหม
หัว เปิดแอร์มุ่นไปเขา
เวลาเปิดจนเบิด มีอยู่
ว่า เมื่อกี้ให้คนเขาไปกินนะ เขามาแล้วเลยนั่ง
ก่อนเอาก่อน
เอาก่อน
ไอ้ยายลีเด้อยายลีแม่
เรากำลังกินกับงูกัน
เป็นคือกันไปคือกัน นี่นี่มาติลูกนี่มาติ
จูจะเต่า
เค้กแล้วให้
แซ่บบ่นั่น นั่นแซ่บบ่
ยังไม่ทันได้กิน
แน่คือบ่กิน
ได้กินแล้วแต่ปอนน้องก่อน
นะ
เขาเห็นกระตาเขาไม่เห็นล่ะโอ้เขาไปอยู่นะ
ครับว่าพ่อไปแล้ว